สวัสดีสวีดาทุกท่านนะคะฮารุฮิฮิทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูห้องที่อีฟใช้ cast เกมอยู่บ่อยๆนะคะ จะมีทั้งแฟลชนะ จะมีทั้งคอมขนมทีวีนะคะ นี่คือห้องที่อีฟใช้ cast อยู่บ่อยๆนะคะ cast เกมอยู่บ่อยๆแต่ตอนนี้มีแขกมาเนาะก็จะรกหน่อย นี่เป็นกระเป๋า ของน้าอานะคะ ก็ของเล่นนะคะ ที่สารพัด status แต่ก่อนนะเดี๋ยวพาไปดู นี่ห้องรวม สายฟงสายไฟอะไรสารพัด อันนี้เป็นห้องนั่งดูทีวีเล่นคอมนะคะ ตรงนี้จะเป็นลมใส่ของแล้วก็ ห้องนอนนะคะ แล้วก็อุ้ยสะดุดขาฮะเราจะมาดูกันว่าในนี้มีใคร
ขี้
กี้ขี้
เฮ้ย
มีกล้องขี้ทำไมวะ
ปวดขี้
ถ่ายอยู่เนี่ย อัดอยู่
เฮ้ยไป
เห็นไหมคะปลายขาไม่โอเค มีการล็อกประตู เปิดประตูให้หนูหน่อย
ไม่
ชิโอเคค่ะต้องขอไปก่อนนะคะว่าเดี๋ยวแบตจะมันจะไม่มีเวลาเปิดแฟลชบ๊ายบาย